รีวิวโปร Meat Lover เอาใจสายโปรตีนอร่อยจัดแน่น หลากหลายเนื้อสัตว์ในกระทะร้อนกับซอสสูตรพิเศษค่ะ ยาโยอิเขาเอาใจสายบิวโปรตีน ตอนนี้ที่ยาโยอิเขาจัดเอาใจสาย Meat Lover ที่มีเนื้อสัตว์อัดแน่นเสิร์ฟมาบนกระทะร้อน เริ่มต้นเพียง 199 บาท ในแต่ละเมนูสามารถเลือกเมนูเนื้อหมูหรือเนื้อวัวก็ได้ มาที่เมนูแรก ดูโอ Meat Lover เป็นเมนูไฮไลท์เลยค่ะ ไก่ชิ้นแน่น มีทั้งหมูและเนื้อสไลด์ หมู 199 บาท เนื้อ 239 บาท มาเมนูที่ 2 Mix Meat Lover เป็นเมนูที่มาแบบกระทะร้อนเหมือนกัน ที่มีทั้งแฮมเบอร์กหมู พร้อมไส้กรอกหมูอาราบิกิ คัตสึกุ้งซอสทาท่า และปลาดอลลี่ เสิร์ฟเป็นเซตพร้อมสลัดมันฝรั่ง และข้าวญี่ปุ่น หมู 259 บาท เนื้อ 309 บาท มาที่เมนูที่ 3 แซลมอน Meat Lover พร้อมกับคัตสึกุ้งซอสทาท่า และแซลมอน หมู 299 บาท เนื้อ 349 บาท ที่ร้านเขาเสิร์ฟมาเป็นเซตพร้อมซุปทงจิรุ สลัดมันฝรั่ง และข้าวญี่ปุ่น โปรนี้เริ่มตั้งแต่ 14 สิงหาคม 2567 ถึง 15 ตุลาคม 2567 พิกัดร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิทุกสาขาทั่วประเทศ ยกเว้นสาขาไอคอนสยามและเซ็นทรัลลาดพร้าวเลยนะ